The fun stop, snitches was calling cops, people shot, nobody stopped. I wonder when the world stopped caring last night, two kids shot while the whole block staring. I will never understand this society, but they try to murder me.
กันแล้วครับ โอ้ อะไรวะ โอ้ย ได้ครับ สับเลยครับ ไม่ไหวสับไม่ติดหลายทีแล้ววันนี้ นี่ครับ ยางจอมบึงครับ <coughs> กัดพวกข้า ได้เลยครับเต็มครับตัวนี้รอดครับ ไว้ประมาณ เกือบโลครับตัวนี้ เต็มครับ ยางจอมบึงสีส้มครับ ติดลิ้นครับตัวนี้ โอเคครับผมฝากไปด้วยครับกบยางจอมบึง